น้องเดมี่ทำหน้าทะเล้นเหมือนพ่อแมทธิวมาก ต้องบอกเลยว่าเป็นครอบครัวที่น่ารัก และอบอุ่นมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับครอบครัวของสาวลีเดียสรันรัตน์กับสามีหนุ่มแมทธิวดีน ที่มักจะออกมาเผยความน่ารักของลูกๆอย่างน้องดีแดนและน้องเดมี่ให้แฟนๆได้ติดตามกันอยู่เสมอ แถมน้องเดมี่ยังขึ้นแท่นเป็นซุปตาร์ตัวน้อยน่ารักไปแล้วล่ะค่ะ และถ้าใครที่เป็นแฟนคลับของบ้านนี้ก็จะได้เห็นน้องเดมี่นั้นเป็นสาวน้อยที่น่ารัก และมีพัฒนาการที่แข็งแรงสมวัยเอามากๆ แถมโครงหน้ายังสวยน่ารักเหมือนกับตุ๊กตาสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นคิ้ว ตา จมูก ปาก ก็ perfect ไปซะทุกอย่าง จนทำเอาคุณตาคุณยาย รวมถึงพี่ป้าน้าอาในวงการบันเทิงต่างพากันตกหลุมรักสาวน้อยคนนี้ไปเต็มๆ นอกจากนี้น้องเดมี่ยังมีผลงานโฆษณาอีเวนต์รวมถึงเป็นพรีเซนเตอร์ให้แฟนๆ ได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆ เรียกได้ว่าความน่ารักของสาวน้อยก็ทำให้น้องเดมี่เป็นที่รู้จักในวงการตั้งแต่ยังเด็กเลยล่ะค่ะ และล่าสุดสาวลีเดียได้ออกมาอวดความน่ารักและแสนซนของหนูน้อยเดมี่ผูกโบสีสันสุดน่ารัก ทำหน้าตาสุดทะเล้นให้กล้อง จนคุณแม่ต้องเก็บรูปมาฝากให้แฟนๆรัวๆ โดยสาวลีเดียได้ลงแคปชั่นว่าลูกพ่ออย่างแท้ true แม้กระทั่งนิสัยแฮชแท็กสำเนาถูกต้อง งานนี้แฟนๆ ต่างเข้ามาชมความน่ารักของน้องเดมี่กันเพียบ อยากเห็นน้องของแปรแหววจังเลยทะเล้นจังเลยน้องแปรแหวว ขนคิ้วขนตาหนูนะ สวยจริงๆเลยลูก น่ารักมากๆเลยลูกแป๋วแหวว ตาเอยคิ้วเอยโด่งไม่ไหว